สวัสดีครับ พบกับผมครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับมื้อนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายนะครับไปโดนนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาในการลงคลิปนะครับเพราะว่าก็ ภารกิจส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โรงเรียนนะครับการสอนหนังสือนะครับ การจัดการเรียนการสอนครับ มื้อนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์ นะครับ ก็มีโอกาสดีครับผมพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนาครับมาเบิ่งนาว่ามันเป็นจังไดนะครับนาเจ้าของเนี่ยนะครับ ก็ ว่าจะมาตัดหญ้าให้งัวครับมื้อนี้ ตัดหญ้านำคันนาครับเพราะว่า รู้สึกว่าหญ้าจะหลายครับนำคันนาแล้วก็ หญ้านำงานนาก็หลายกันครับพี่น้องนะครับ ช่วงเมื่อกี้นะครับเป็นช่วงที่ ฝนขาดช่วงนะครับ ที่นี่ก็เฮ็ดให้ เขานะครับ เจริญเติบโตช้านะครับแล้วก็หญ้ามันขึ้นท่วมนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสดีมาเบิ่งนาแล้วก็มาตัดหญ้าให้งัวนะครับตัดหญ้าตามคันนาให้งัวพร้อมนะครับเนาะ ครับผม อันนี้ก็เป็นสภาพนาของผมนะครับเนาะ นะครับ อันนี้บ้านผมเอิ้นว่านาห้วยนะครับ พื้นที่ประมาณ10 ไร่ครับเป็นงานเดียวยาวไปเลย10 ไร่นะครับ ยาวไปไกลๆพุ่นแหละครับพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ว่านี่ครับจะตัดคันนาคันนี้นะครับ อันนี้เป็นเขตแดนนะครับเป็นเขตแดนอันนี้ฝั่งนี้เป็นนาของเพิ่นนะครับของเพิ่น ส่วนนี้เป็นนาของผมนะครับส่วนนี้นะครับ ประมาณ10 ไร่ครับพี่น้องนะครับก็ว่าจะมาตัดหญ้านะครับ มันหกนะครับก็จะตัดไปให้งัวกินครับพี่น้อง มากินครับช่วงนี้นะครับ เขาก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับ เพราะว่ามันขาดฝนนะครับฝนทิ้งช่วงไปช่วงนึงนะครับหญ้าก็เกิดขึ้นหลายนะครับ ก็คิดว่าก็จะได้พอกินนี่แหละนะครับ ครับผม ครับผม ก็ ตัดไปได้หลายเติบแล้วนะครับเนาะ พักกินน้ำจากข้าวกันครับ หลังจากนี้ก็ กวาดนะครับแล้วก็ต้องไปให้งัวกินทุกคอกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกำจัดวัชพืชไปพร้อมนะครับ วัชพืชตามคันนานะครับมันหกนะครับ ก็เขาก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับนอกจากจะเป็นการทำความสะอาดให้นาแล้วก็ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเอาหญ้าส่วนนี้นะครับเอาไปให้งัวกินนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนครับผม ก็ใส่ วัตถุดิบนะครับที่มีตามธรรมชาตินะครับ ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ครับผม ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ไปตัดหญ้ามาแล้วก็เอามาให้มันกินนะครับเนาะอยู่ คอกครับผม ก็เป็นหญ้าตามธรรมชาตินะครับ เมื่อยพอสมควรครับพี่น้อง ครับ ก็ กินดีครับ ก็เป็นต้องมาให้กินอยู่นะครับเนาะ เนี่ยตามคันนาครับ นี่ครับ ก็อีกจักหน้อยก็สิ คลอดแล้วนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆครับ ท้องเริ่มใหญ่ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้แม่สาวนะครับเนาะตัวนี้อายุได้ประมาณ10 เดือนครับ ตัวนี้ก็ คือกันครับอันนี้ก็ ท้องคือกันครับก็ใกล้คลอดคือกันครับ แล้วก็แม่สุดท้ายครับแม่นี่ ท้องใหญ่แล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมก็ เบิ่งงัวกินหญ้าซิครับ เพลิดเพลินไปครับผม ก็ ฝากพี่ฝากน้องเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ